ปัวเพื่อสิแล้วนึ่งปลา <laughs> เมนูเทวดานี่เนาะ เธอเป็นเนื้อหวานๆมึงดูตัวนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเลย เอากระปูนำสบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวมาอันนึ่งปลาบู่ก่อน นี่ได้สามตัวสามสหายแล้วก็มีปลาสูตรตัวหนึ่งก็เลยเอาใส่กันเลยก็สินึ่งนำกันเลยก็อันอันนี้มักแล้วมักเกลือแป้งนัวแล้วก็สิมาตำอันหัวจิงไข่หอมแดงมะเขือใส่อีกเนาะเฮาก็มักไว้โดนแล้วอันนั้นเฮาจั่งสิบ่ได้แบบว่าทาทาให้มันแบบว่าเกลือแป้งนัวซึมเข้านะเพราะเรามักเรียบร้อยก็ใส่แล้วก็คลุกๆเอาไปนึ่งเลยอ่าใส่เครื่องมันคลุกเคล้าเนาะบัดนี้เอาไปนึ่งบัดนี้เรียงตัวกันเลยแม่พ่อลูก <laughs> อันนี้มาแต่ไสนี่ <laughs> หลงโคกมานำเขา <laughs> บ่แม่นครอบครัวเขาอืมปิดฝาบัดล้างผักก่อนไป มันผักพี่น้องเอ้ย <laughs> ลกออกไหนก็ยังที่คือเก่าซะเพียวใส่อันปุ๋ยเกลือนี่พี่น้อง ปุ๋ยเกลือละลายน้ำแล้วก็หด เอ้าแม่นหยังล่ะบัดนี้ ผัก มา มาเก็บผักหอมป้อม โอ้ย คือแดดแท้ล่ะ เอ้า หมูย้านเหยียบได้ผัก <laughs> หอมป้อมก็ กำลังสิงาม ใส่ปุ๋ยหดปุ๋ยไป อย่าเหยียบผักเด้อ เบิ่ง เต้นแห่น อย่าเฮ็ด สิเหยียบผัก เอาพี่น้องตำแจ่วมะกอก ผักหอมป้อม ปลูกเองกินเองก็ได้บัดนี้ อืม เผ็ด แป้งนัว ตำ ใส่มะกอกพี่น้อง กอกน้อยน้อยนี่มันบ่ฝาด มันแซ่บ ใส่จักสองหน่วย น้อยๆ ปลาแดก ปลาแดกขวดนำ ปลาแดกดิบนำ ตอนใหญ่โพด อย่า อุ้ย น้ำลายแตกเห็นแจ่วก็ได้ เป็นตาเผ็ดแท้หัวหน้า ซิมซิมซิม อืม โอ้ย แซ่บแท้ กินกับผักขี้ขมเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นาก็คือนานโป่งแท้บุ ผักขี้ขมก็ได้ โอ้ย แจ่วอันนี้แซ่บแท้ว่ะ เบบ เบ้ย เผ็ดจนหูดับเลยแจ่วนี่ พี่น้องจะใส่ผักนางตู้ อุ้ยเนื้อขาวจั๊วะ ปลาบู่แม่ ดูนี่ เอา ใส่ผักนางตู้มัน ปกไว้แบบนี้เลยเด้อ แบบนี้เลย ใส่มะเขือมะเขือนึ่งไปนำ มะเขือนานสุก เดี๋ยวอัน อันกะหล่ำดอกกับอันผักใส่เขาใส่น้ำหลังมันสุกไวพวกนี้ ปิด มาบัดนี้ <laughs> นึ่งโดนเติบอะใส่อัน กะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำ กระปูก็มีติดโมงมันก็เลยนึ่งนำกันเอาอัน ผักใส่เขาใส่น้ำหลังมันสุกไว นึ่งไปอีก <laughs> นึ่งทีละอย่างเลยมันจังแซ่บนึ่งพร้อมกันเบิดนะบ่มักแต่เทียวมันเปื่อยเบิดผักนะ ท้ายละท้ายสุด เอ้ยจะเป็นเพิ่นผักหลายอย่าง <laughs> ใส่ผักไส้อีกบัดนี้ บ่จบบ่แล้วแล้วนะบ่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เดียวเนาะผักไส้นี่ ปิดฝาไว้จักหน่อยก็ได้ละเอา ทาจัดจานเลย โอ้ เพื่อสิแล้วนึ่งปลา <laughs> เมนูเทวดานี่เนาะ เพื่อเพิ่นอันนั้นหลายขั้นตอนใส่ผักดินดอกวะ ใส่ผักนั่นละผักอันนี้อยู่ เดี๋ยวเราสิเอาอัน ผักออกก่อนเนาะ ปลาไหม <laughs> นึ่งแค่นึ่งว่ะจนเปื่อยเบิดละ ปลาบู เนื้อหวานหวาน มึงดูตัวนี้ โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้พี่น้องเลยเอากระปูนำ ปูติดมวงมา มาพี่น้องนึ่งปลาบู ตำแจ่วมะกอกมาเด้อพี่น้องแซ่บคักเมนูนี้ มาเด้อพี่น้องเมนูนักเลงหาเองกินเองเนาะก็เลยนักเลง <laughs> หาเองกินเองนักเลงคือเก่าเนี่ย ปักผักใส่ ผักก็ได้ ดอกกะหล่ำมะเขือ โอ้ยเนื้อหวานคักพี่น้องเอ้ย เนื้อชุยดีเนาะ ปลาสดๆเลย ติดมองกะแบบว่ามันทนเนาะปลาบู ติดวางแค้วมัน <laughs> แค้วมันติด เออ อันจะเพียวบ่ฮู้ได้ว่ามันมีอันปลาบูเนาะเฮาใส่หมองแกเทื่อก็บ่เคยเห็นมันบ่มันจะมีเป็นวังมันอยู่เป็นจุด เอออยู่จุดนี้อาจจะบ่มีปลาน้อยเพราะว่ามันมันกินปลาน้อยเนาะปลาบู บ่จักว่ามันมีปลาบู่ คิดว่ามันจะมีแต่อ่างเก็บน้ำ บ่แม่นนะ ในห้วยก็มี อืม หวานแท้ แจ่วก็แซ่บๆ แจ่วมะกอก โอ้ย สุดยอดเมนูนี้ เนื้อหวานครับ มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ทุกคู่ทุกคนเลย มื้อนี้ก็เป็นร้อนๆ อากาศก็ได้ เป็นตาใส่มองเล่นน้ำอีก <laughs> มาพี่น้องกินนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี